สวัสดีครับเน็ตเวิร์กก็ อัฐยะนั่งยาวครับ EP 18 แล้ว ซีซี่ครับ เป็นชื่อขนม ซีซี่ครับ อยู่นี้มีอะไรกินวะ อ๋อ ข้างในจะเป็นเหมือนลูกอมครับ บรรจุภัณฑ์คล้ายลูกอมครับ ลักษณะลูกอม น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ ผมจะพูดถึงความชอบครับ หลายๆอย่างมันใช้ตรงนี้เหมือนกัน ก็ คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวครับ น่าจะเคยพูดไปแล้วนะ เรื่องความชอบ ข้างในคล้ายๆ ไอเนี่ยครับ เวเฟอร์ประกบกัน เวเฟอร์สอดไส้ รสชาติหอมครับ แล้วก็อร่อย ไม่เหมือนเศษม้านะ ไม่เหมือนเศษม้าครับ มันคล้ายๆวานิลาครับ กลิ่นคล้ายๆพวก ดอกมะลิอะไรพวกนี้ มันมีหลายไส้ครับ แรนดอม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ เมื่อกี้เป็นวานิลา นี่สตรอเบอรี่ครับ นี่ก็สตรอเบอรี่เหมือนกัน ผมชอบนะพวกขนมเวเฟอร์ช็อกโกแลตเนี้ย ชอบกินเป็นพิเศษครับ แพ็กเกจ สตรอเบอรี่อีกแล้ว หาช็อกโกแลตก่อน สตรอเบอรี่อีกแล้ว เจอแล้ว มีสอง